ไรหรอ คันนี้ Ford Everest ครับ แปลงเป็นสไตล์เชอร์บี้ ก็ติดสติ๊กเกอร์แถบ 2แถบ ก็ส่งงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือติดไฟในกันชนติดป้ายทะเบียนติดคิ้วล้อ ระบบไฟหน้าก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ไล่สติ๊กเกอร์อยู่ เดี๋ยวเปิด ให้ดูระบบไฟ อันนี้คือขับกลางวันก็จะเป็นสไตล์นี้ อันนี้ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว แล้วเปิดไฟหน้าให้ นี่ไฟหน้า ไฟสูง ก็จะเป็นสไตล์นี้ฮะ หล่อแบบไม่จำเจครับ แต่งไม่เคยซ้ำเลยครับจำไม่ได้ด้วย ว่า F150 แต่ละรุ่นแต่ละโฉมมีแบบไหนบ้าง บางทีลูกค้าถามมาพี่แปลง F150 เท่าไหร่โอ้ผมบอกยากมากเลยครับว่ามันมีหลายแบบหลายหน้าตาหลายขนาดหลายทรง แบบเนี้ยแปลงล่าสุดก็คือคันสีแดงเป็นตัว Open Cap แบบนี้เลยแต่ไฟหน้าธรรมดา กระจังจะเป็นอีกทรงหนึ่งกันชนก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งไอ้ตัวนู้นเป็นกันชนเหล็ก อันนี้เป็นชุดสไตล์เชอร์บี้ อะไรวะน่ะ มานี่ก่อน
ได้ป่ะ
ได้ มัน2 นิ้ว 2.2 เหรอ
2 2แล้วก็ไอ้
ใช่เหรอ
ได้ดิเอาตลับเมตรไปวัดกับมือ
เห็นแป๊บไหมครับ
แป๊บไม่มีมีแต่ตัง
อันนี้ ลูกค้าอาจจะงงนะว่ามันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวนี่มานี่เดี๋ยวบอกให้ดู มันคือกันชนหน้า สไตล์บาฮา นี่ฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ช่างเขาขึ้นกันชนหน้าบาฮา เป็นสไตล์ออฟโรดทะเลทราย ก็คือสร้างจากแป๊บเหล็กนั่นแหละ ทำให้เป็นกันชนหน้าสไตล์บาฮา ใช้เวลาหน่อยครับ เดี๋ยวจัดให้ อันนี้ก็ไล่ประกอบครับ คันนี้เดิมทีเป็นรุ่น T6 T6 2.2 เกียร์ manual ตอนนี้ก็ไล่ประกอบจุดยึดอยู่ ก็ให้ช่างเขา ลุยกันไป เดี๋ยวค่อยมารีวิวคันนี้ตอนเสร็จ แต่ด้านหลังเสร็จแล้วด้านหลังเสร็จแล้ว นี่คือด้านหลัง ฝาท้าย นี่คือฝาท้ายอีกตัวหนึ่ง เป็นฝาท้ายแบบเรียบ แล้วก็มีโหนกนูนขึ้นมา แล้วก็มีคำว่า Raptor โลโก้ แล้วก็คำว่า F150 ป้าย USA มือเปิด เห็นไหมมือเปิด อึ๊บ นี่ จะหนักหน่อยครับมันไม่มีโชค ระวังตกใส่หัวนะ นี่ช่างทำกันชนหน้าบาฮา เดี๋ยวรอดู ไปแล้ว ส่วนคันนี้อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ส่งคืนโชว์รูมเขา เซลเอกมารอแล้ว มาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ บอกตรงเลยคันเนี้ยตั้งแต่แปลง F150 มาไม่เคยเจอเคสที่เร่งขนาดนี้เลย คันเนี้ยมาจอดเมื่อวันพุธที่แล้ว วันนี้วันอังคาร ไม่นับวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ผมหยุด มีเวลาทำก็คือรื้อวันพุธ ทำพฤหัสศุกร์เสาร์4วันต่อด้วยวันจันทร์แล้วก็อังคารเป็น6วัน เสร็จ งานเร็วและต้องละเอียด ช้าก็ไม่ได้แปลว่างานจะเรียบร้อย เราก็เก็บงานให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะมันมีเวลาจำกัด เดี๋ยว เซลล์เขาก็จะไปขัดสีลบผิวส้มอีกทีนึงผมก็ขัด สีไปให้เบื้องต้น คันนี้เดิมทีเป็น Wildtrak ครับ นะล้อที่เห็นก็คือเป็นล้อขอบ 20-44 ยาง 35 ก็จะให้ความที่พอดีกับตัวซุ้มล้อไม่ได้ล้นเลย พอดีเดะ เพราะยางแก้มหน้ายางก็ไม่ได้ใหญ่ เห็นไหม ไฟหน้าก็เป็น LED กระจังสามารถปรับเปลี่ยนได้ 4-5 แบบ ฝากระโปรงก็อันนี้คือตัวฝากระโปรงเริ่มต้น ตัวนี้เห็นไหมครับ จะใช้งานและระบายอากาศไม่ได้นะ เป็นงานไฟเบอร์ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านท้าย เดี๋ยวนี่คันส้มอีกคันหนึ่ง คันส้มเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงนะ ข้างหลัง ระบบฝาถังน้ำมัน นี่ครับก็กุล้อเก็บงานเรียบร้อย งานที่เห็นคือจะไม่มีการยิงซิลิโคนนะ พวกขอบไฟ <coughs> ขอบไฟพวกนี้ผมไม่ยิงซิลิโคน ตามพวกนี้ผมไม่ยิงผมปล่อยแบบธรรมชาติ ฝาท้ายตัวดำกับฝาท้ายตัวแดงไม่เหมือนกัน เห็นไหม ฝาท้ายตัวดำเนี่ยมันจะมีคำว่า Ford เป็นฝาท้ายของ F150 ที่เป็นตัวแปะทับ แต่ส่วนคันแดงเห็นไหม เห็นไหมมันเป็นฝาท้ายเรียบ ใส่กันได้นะครับใส่กันได้ F150 มีฝาท้าย2แบบนะ เดิมๆของแท้ original ฝาท้าย F150 มี2แบบ คันนี้ก็ให้ช่างเขาปรับแต่งกันชนท้ายเหล็กอยู่ ก็ใส่เซ็นเซอร์ อาร์มไปไหนวะ เดี๋ยวต้องเดินไฟถอยอีกต้องเดินไฟ2ป้าย อ่ะเดี๋ยว ถึงไหนแล้วอ่ะ ก็ฝากคันแดงไว้ ฝากคันดำไว้คันส้มนู้นเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมคันส้มคือ part เหล็กทั้งคัน เป็นชุด part เหล็กทั้งคันเลยเดี๋ยวค่อยไปรีวิวเดี๋ยวก่อน โอเค ส่วน ก็เตรียมส่งก็มีคันสีดำนี้ครับแล้วก็เอเวอเรสต์ก็เตรียมส่งตอนเย็นๆนี้แล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมติดติ๊กเกอร์ก่อน เดี๋ยวไม่มีเวลาโอเคสวัสดีครับ